อะไรเป็นชั้นๆอ้าขนมชั้นนี่เอง วันนี้คุณพันน้องพลอยจะพาพี่ๆไปดูวิธีการทำขนมชั้นค่ะ นี่พี่มะนาวค่ะ พี่มะนาวคอยสอนน้องพลอยนะคะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บดอกอัญชันค่ะ เป็นสีผสมอาหาร วิธีทำขนมชั้นค่ะ นี่คือขั้นตอนนะคะ อ่านตามนี้ได้เลย ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ ไหนๆ พี่ขอตรวจหน่อยสิ <laughs> พี่มะนาวค่ะ กำลังตรวจว่าน้องคนแป้งเป็นยังไงมั่ง ขนมชั้นวันนี้สีเป็นสีแบบพาสเทลมากๆ น่ากินมากๆ ลุงโต่งค่ะ ลุงโต่งกำลังสอนน้องพลอยหยอดอยู่ค่ะ
อีกปากกระบวย รูดระวัง เออ ไปมุมนู้นไปมุมนู้นไปมุมนู้น โอ้ยเลยเลย เดี๋ยวสินี่แล้วทำงี้นี่ อ่ามันจะร้อน งั้นเราต้องรีบทำหยิบแบบไม่ต้องกลัว อ่ามาเดี๋ยวทำให้ดูแบบรีวิวมา นี่ทำนี้
กว่าจะได้ทานนะคะ ก็มีกำหนดและก็เวลาในการนึ่งแต่ละชั้นแต่ละชั้นการใส่สีของขนมชั้นแต่ละชิ้นจริงๆค่ะ ต้องใจเย็นๆมากๆ
ฮะ
สีแดง สีฟ้าอัญชัน
อ่า สีขาวสีเขียว
แล้วก็ใบเตยเขียว
อ่าทีนี้เราก็ปิดฝา
เราไม่เคยเห็นสีเหลือง
นี่ปิดฝาเอาจับเวลาจับเวลา
จับเวลาจับเวลา
จริงแล้วดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ไม่ค่อยง่ายสำหรับแม่อุ๋มเลย แต่ก็ขอบคุณลุงโต่งที่ทำให้วันหยุดวันนี้มีค่าอีกหนึ่งวันสำหรับการทำขนมชั้นของน้องพลอยอร่อยมากๆค่ะ ฝากขนมชั้นแม่แตนที่จังหวัดนครนายกนะคะ ตลาดท่าหุบค่ะ นี่เป็นเพจของขนมหวานแม่แตนนะคะ ฝาก เพจของขนมหวานแม่แตนด้วยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ตลาดท่าหุบนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ